ใน 1 ชุดนี้เลย เป็นชุดวาล์วผสมปุ๋ยหรือว่าเวนจูรี่วาล์วนั่นเองค่ะ ที่แม่ค้าถืออยู่นะคะ เป็นขนาด 2 นิ้วค่ะ ตัว body ของเขาอันนี้นะคะ ผลิตมาจากวัสดุ PP ตัวนี้นะแข็งแรงทนทานนะคะ เกลียวไม่มีหลวมนะทำเป็นระบบน้ำธรรมดานะคะ หรือว่าจะต่อเป็นระบบบายพาสก็ได้เลย แต่ถ้าเป็นระบบบายพาสอันนี้แม่ค้าแนะนำนะ จะได้แยกกันระหว่างน้ำดีกับน้ำปุ๋ยนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยอะตัวเวนจูรี่วาล์วสายยาง ดูดปุ๋ย สายดูดปุ๋ยอันนี้นะคะ ไม่เหมือนกับร้านอื่นๆ แน่นอน เพราะว่าของเรานะคะจะมีตัวสปริงอยู่ด้านในของสายยางนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้สายนะคะหดตัว จะเจออากาศร้อนหรือว่าแดดร้อนนะคะ ตัวนี้ไม่มีการหดตัวแน่นอนค่ะ เป็นวาล์วผสมปุ๋ยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัววาล์วที่เอาไว้ปรับความเร็วของปุ๋ยยังไม่หมดนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวกรอง เขาเรียกว่ากรองปุ๋ยเขาจะอยู่กับสายยางแบบนี้จ้ะ นี่เขาจะอยู่กับสายยางแบบนี้นะคะอ๋อแล้วแม่ค้าฝากอีกหนึ่งอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าห้ามทำอะไรหายนะ สปริงข้างในตัวนี้นะคะ 3 ตัวนี้อะลูกยาง ลูกลอย สปริง 3 ตัวนี้นะคะขาดตัวใดไปตัวหนึ่งนะคะ บอกเลยว่ามันจะไม่ดูดนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัววาล์วตัวกรอง ตัวเร่งปุ๋ย แล้วก็ตัวสายยาง ราคาเพียง 650 บาทเท่านั้นจ้า